การโจมตีด้วยจรวดแบบคลัสเตอร์ต่อหน่วยกำจัดทุ่นระเบิดของไทยคำเรียกร้องอันอันตรายที่ต้องหยุดก่อนจะสายเกินไป บ้านสังคมสงบสุขหรือสนามสะสมระเบิด เมื่อลำโพงแห่งความโกรธแค้นถูกเปิดเสียงจนสุด ก็ควรถามตัวเองว่าเรากำลังเรียกร้องอะไร เพราะการพูดจาในเชิงเชียร์ให้ใช้จรวดแบบคลัสเตอร์ ไม่ใช่แค่การอวดอ้างความแข็งแกร่งทางทหาร มันคือการขุดหลุมฝังอนาคตของประชาชนในพื้นที่ให้ลึกขึ้นทุกวัน คำเรียกร้องจากเสียงอินฟลูเอนเซอร์หรือสื่อบางส่วน ฟังดูหนักแน่นและให้ความหวังทันที ถ้าพื้นที่ของเราโดนรุกล้ำ ก็ควรตอบโต้ด้วยของจริง แต่คำถามสำคัญคือ ของจริงที่พวกเขาหมายถึงคืออะไร อาวุธที่กระจายระเบิดเล็กจำนวนมากลงบนพื้นผิวกว้างๆ หรือระบบจรวด สามร้อยมิลลิเมตรแบบที่ถูกยกขึ้นพูดถึงนั้น ไม่เพียงแต่จะสังหารหรือทำลายเป้าหมายทางทหารเท่านั้น แต่ยังทิ้งมรดกของลูกหลงที่ไม่ระเบิดไว้ต่อคนธรรมดาในระยะยาวอีกด้วย นั่นคือข้อเท็จจริงที่องค์การระหว่างประเทศ และหน่วยงานด้านมนุษยธรรมเตือนมาโดยตลอด ลองมองให้ชัด Cluster Munitions ถูกออกแบบมาเพื่อกระจายลูกระเบิดย่อยจำนวนมาก ซึ่งหลายลูกมีโอกาสทำงานไม่สมบูรณ์ และกลายเป็นกับดักให้ชาวบ้าน เด็ก และคนที่กลับมาทำมาหากินในทุ่งนา เป็นกับระเบิดชั้นเลวร้ายที่ฆ่าชีวิตและมือเท้าของพลเรือนมากกว่าทหาร นี่ไม่ใช่เรื่องสมมุติ รายงานล่าสุดจากกลไกติดตามสากลชี้ชัดว่า ผลกระทบต่อพลเรือนนั้นรุนแรงและยืดเยื้อหลังการสู้รบ แล้วเราจะยินยอมให้พื้นที่บ้านหนองจานกลายเป็นสุสานคละคลุ้งของเศษโลหะและคำสาปได้อย่างไร อีกประเด็นที่ถูกมองข้ามอยู่บ่อยครั้งคือกรอบกฎหมายระหว่างประเทศ มีอนุสัญญาที่ชัดเจน ซึ่งตั้งใจห้าม Cluster Munitions เพราะผลกระทบเช่นนี้ Convention on Cluster Munitions ความพยายามกลับมาโฆษณาชวนเชื่อให้ใช้ หรือชื่นชมอาวุธประเภทนี้ จึงไม่ใช่เรื่องเทคนิคเฉพาะกิจ แต่มันเผชิญกับการประณามจากนานาชาติ และอาจนำมาซึ่งแรงกดดันทางการเมืองกฎหมายที่สุดโหดในระยะยาว การยกอาวุธร้ายแรงขึ้นมาเป็นวาทกรรม ไม่ได้ทำให้ชาติมีเกียรติ มันทำให้ชาติเสี่ยงต่อการถูกตราหน้าว่าเป็นผู้ที่ทำลายอนาคตของพลเรือน และถ้าใครคิดว่า อ้าว แต่เราแค่จะยิงเป้าทางทหาร เช่น รถกวาดทุ่นระเบิด หรือหน่วยยานเกราะ ผมจะตอบแบบไม่อ้อมค้อม ในโลกจริงไม่มีการยิงเป้าแบบตัดตอนที่ไม่กระทบพลเรือน การยิงจรวดคลัสเตอร์ลงบนพื้นที่ปฏิบัติการ ย่อมกระจายผลกระทบกว้าง การระเบิดและเศษระเบิดที่ไม่ทำงาน จะยังคงคลุกคลีอยู่ในทุ่งนา ทางเท้า และริมบ้านเป็นเวลาหลายปี เด็กอาจหยิบมันเป็นของเล่น ชาวบ้านอาจโดนบาดเจ็บขณะไถนาหรือเก็บผัก นี่ไม่ใช่ชัยชนะทางการทหาร แต่มันคือการสงครามกับประชาชนของเราเอง ดังนั้นถ้าคุณอยากให้คอลัมน์นี้ดุดัน เอาเลย ผมจะดุดันให้รู้ดำรู้แดง ดุดันต่อการเมืองที่ชอบตื่นตูม ดุดันต่อการโฆษณาชวนเชื่อที่แปลงพยาธิภาพทางอำนาจมาเป็นคำพูดเชียร์ความรุนแรง และดุดันต่อความโง่เขลาทางยุทธศาสตร์ ที่คิดว่าอาวุธหนักคือคำตอบเดียว เพราะจริงๆ แล้ว ยุทธศาสตร์ที่ฉลาดกว่าคือ การทำให้เรื่องนี้กลายเป็นความอับอายทางการทูตสำหรับผู้ชักชวนการใช้คลัสเตอร์ทำให้เขาต้องชี้แจงต่อสาธารณะ และต่อเวทีระหว่างประเทศ ไม่ใช่เชิดชูการทำลายล้าง แต่ผมจะไม่หยุดแค่ด่าทอ คอลัมน์นี้จะเสนอทางเลือกแบบมีแรงกระแทก ยกระดับข้อเท็จจริงเชิงพื้นที่ เปิดข้อมูลพิกัดภาพถ่ายดาวเทียม แผนผังเขตแดน รายงานการรุกล้ำ เพื่อให้ประเด็นไม่กลายเป็นแค่เสียงอารมณ์ การเปิดข้อมูลเชิงพยานสามารถนำไปสู่การแก้ไขเชิงนโยบายโดยไม่ต้องยิงปืน นำเรื่องขึ้นเวทีอาเซียนและสหประชาชาติทำให้การละเมิดหรือการชักชวนใช้กำลัง เป็นเรื่องสาธารณะ และน่าอับอายทางการทูต diplomatic pressure มากกว่าการกลายเป็นข้อโต้แย้งในหมู่บ้าน ผลักดันให้มีคณะผู้เชี่ยวชาญอิสระไปตรวจสอบภาคสนาม ให้ความจริงออกสาธารณะ ก่อนที่โทสะจะกลายเป็นการตัดสินใจทางการทหารที่ถาวร ทั้งหมดนี้เป็นวิธีการที่ดุดันในเชิงยุทธศาสตร์ กัดไม่ปล่อยทางการเมืองและสังคม แต่ไม่ใช่การปล่อยให้ลูกหลานต้องจมอยู่กับระเบิดที่ไม่ทำงาน ท้ายที่สุด ผมอยากให้ผู้อ่านที่กระหายเลือดรู้ไว้ว่า การเรียกร้องให้ใช้คลัสเตอร์ คือการเรียกร้องที่อยู่ข้างความพินาศของคนธรรมดา เป็นการเรียกร้องที่สะท้อนความโกรธอย่างไม่รู้เท่าทัน แต่ไม่ใช่คำตอบที่ฉลาดหรือยั่งยืน ในโลกที่เรายังต้องการให้ลูกๆของเราเดินไปโรงเรียน และชาวบ้านไถนาเพื่อเลี้ยงชีพ เราต้องเลือกความแข็งแกร่งที่ไม่ฆ่าคนของเราเอง และนั่นคือสิ่งที่คอลัมน์นี้กำลังตะโกนว่า หยุดก่อนจะสายเกินไป
บ้านหนองจานวันนี้ไม่ใช่แค่ขอบเขตอำเภอหรือเส้นพิกัดบนแผนที่ แต่คือเส้นแบ่งระหว่างอนาคตที่ยังหายใจได้กับอนาคตที่ถูกฝังไว้ใต้เศษโลหะ รอยยิ้มในสนามเด็กเล่นเสี่ยงถูกแทนที่ด้วยสีหายของแผลเป็น เมื่อระเบิดไม่ทำงานกลายเป็นดักทางชีวิต การเรียกร้องให้เอาของจริงเข้าไปจัดการในภาษาวิบัติของยุคโกรธเคือง อาจฟังดูรุนแรงและทันใจ แต่แท้จริงแล้วมันคือการลงมือทำลายประชาชนคนธรรมดาที่ไม่ได้เลือกความขัดแย้งนี้ด้วยมือของตัวเอง คำพูดบนแพลตฟอร์มโซเชียลและวาทกรรมเชียร์อาวุธหนัก อาจขายความรู้สึกแข็งแรงให้ผู้พูดได้ชั่วคราว แต่ความจริงทางสนามรบคือ cluster munition กระจายซากพยัคฆ์ระเบิดไว้ เป็นสัญลักษณ์ของความเจ็บปวด ลูกระเบิดย่อยจำนวนมากที่ไม่ทำงาน จะกลายเป็นกับระเบิดที่รอคอยเหยื่อหน้าใหม่ไปอีกหลายปี เป็นกับดักที่เด็กอาจหยิบเป็นของเล่น และชาวนาที่ไถนาอาจต้องแลกมือขาเพื่อแลกกับข้าวหนึ่งฤดู นี่ไม่ใช่ทหารต่อทหาร นี่คือการทำสงครามกับอนาคตของชุมชน อย่าถูกลวงด้วยวาทกรรมยิงเพื่อเป้า ในความเป็นจริง ไม่มีปืนใหญ่หรือจรวดแบบใดในโลกนี้ที่สามารถรับประกันการตัดเฉพาะเป้าหมายทหารได้อย่างเดียว เมื่อใช้บนพื้นที่ที่มีคนอยู่ร่วมกัน การยิงคลัสเตอร์ลงบนทุ่งกว้าง ผิดหวังที่คิดว่าสามารถทำให้เพียงยานเกราะ หรือรถกวาดทุ่นระเบิดเป็นอัปปางเท่านั้น เพราะซากที่ไม่ระเบิดจะยังคงกระจายอยู่ในแผ่นดิน ให้คนพลัดพรากพลัดทางต้องเผชิญต่อไป ตัวเลขผู้บาดเจ็บและผู้เสียชีวิตจากเศษระเบิดเหล่านี้ ยืนยันความโหดร้ายอย่างไม่ลดละ และถ้าคุณคิดว่าการยกอาวุธแบบนี้ขึ้นมาพูดเพียงแค่ภายในประเทศ จะไม่ส่งผลข้ามพรมแดน คิดผิด การทำให้การใช้คลัสเตอร์เป็นเครื่องมือของวาทกรรม จะดึงประเทศเข้าสู่เวทีวิพากษ์วิจารณ์ระดับนานาชาติ สัญญาห้ามคลัสเตอร์ หรือ Convention on Cluster Munition และเครือข่ายหน่วยงานด้านมนุษยธรรมไม่ใช่แค่คำพูดบนกระดาษ มันคือมาตรวัดความชอบธรรมทางการเมือง หากรัฐหรือกลุ่มถูกมองว่าไม่เคารพกติกามนุษยธรรมระหว่างประเทศ ภาพลักษณ์ของชาติและช่องทางการทูตจะถูกตัดต่ออย่างรุนแรง และนั่นคือผลตอบแทนทางยุทธศาสตร์ที่แย่กว่า การใช้ความรุนแรงทางกายภาพเสียอีก ผมจะไม่อ่อนคำ การเรียกร้องให้ใช้คลัสเตอร์ คือการเรียกร้องให้หว่านคำสาป การปลุกระดมที่ทำให้ชาวบ้านต้องจ่ายราคาตลอดกาล ใครก็ตามที่ติดเชื้อโทสะ แล้วแปลเป็นการสรรเสริญอาวุธ มีความรับผิดชอบทางศีลธรรมต่อผลลัพธ์ที่จะตามมา และต้องเผชิญหน้ากับความจริงที่ว่า เลือดของผู้บริสุทธิ์จะไม่จางหายด้วยคำว่าชนะ หรือปกป้องอธิปไตยเพียงอย่างเดียว แล้วทางออกไหนที่ไม่โง่ ไม่โหดร้ายแต่มีพลัง ตรงนี้แหละที่ผมอยากยัดความดุดันแบบมีสมองให้คุณฟัง ถ้าเราโกรธจริง ก็อย่าโกรธแบบงมงาย ให้โกรธแบบมีประสิทธิภาพ เปิดโปงด้วยข้อมูล ใช้ดาวเทียมภาพถ่ายเชิงพยานและพยานชาวบ้านเพื่อพิสูจน์การละเมิดพรมแดน แฉข้อมูลเชิงเทคนิคของการลุกล้ำออกสาธารณะทำให้คนที่อ้างปกป้องชาติต้องตอบคำถามต่อหน้าสาธารณะ ไม่ใช่ชวนคนโกรธมาพังทลายชีวิต ทำให้โลกเห็น เอาประเด็นนี้ขึ้นเวทีอาเซียน ยู เอ็น และองค์กรสิทธิมนุษยธรรม ระบายความอับอายทางการทูตจนฝ่ายที่ชักชวนการใช้คลัสเตอร์ต้องยั้งมือ การถูกตราหน้าว่าผู้แพร่ระบาดของอาวุธที่ห้าม ทำลายวิธีการทางการเมืองและผลประโยชน์ระหว่างประเทศมากกว่าลูกจรวดลูกใดจะทำลายได้ เสริมขีดความสามารถแบบไม่ต้องฆ่า ลงทุนในโดรนลาดตระเวน ระบบเฝ้าระวังแบบรีโมท การฝึกหน่วยตอบโต้ที่เน้นการป้องกันและการเก็บข้อมูล เพิ่มหน่วยกู้ภัยและเมธกรรมฉุกเฉินในพื้นที่ชายแดน ทั้งหมดนี้เพิ่มความปลอดภัยโดยไม่ต้องเอาชีวิตประชาชนไปเสี่ยง ทำให้การใช้กำลังเป็นเรื่องแพงทางการเมือง ถ้าการตะบันคลัสเตอร์หมายถึงการเสียสิทธิการค้าหรือความร่วมมือจากพันธมิตร สร้างแรงจูงใจให้คนที่คิดจะใช้กำลังต้องคิดใหม่ การสร้างผลกระทบทางการทูตแบบนี้ รุนแรงแต่ไม่ทำให้ใครตายโดยตรง มันคือการใช้แรงกดดันที่ฉลาดกว่า ผมไม่ได้ส่งเสียงเรียกร้องให้อ่อนแอ ผมเชื่อในการปกป้องอธิปไตย แต่การปกป้องนั้นต้องฉลาดและต้องรักษาชีวิตคนเราไว้ด้วย การใช้คลัสเตอร์ในพื้นที่ชุมชนคือการยิงตนเองเข้าที่หัวใจของอนาคตชาติ ใครก็ตามที่ยังยกยอว่ามันคือคำตอบ ควรต้องถูกตั้งคำถามอย่างหนัก คุณต้องการชัยชนะชั่วขณะ หรือคุณต้องการประเทศที่ลูกหลานยังอยู่ได้ โลกกำลังเฝ้ามอง จากยูเครนไปถึงซีเรีย ผลของคลัสเตอร์ไม่ใช่แค่เลขข่าวบนหน้าหนึ่ง แต่มันคือการนับศพ พลัดพรากและทุ่งนาเปื้อนโลหะที่ไม่เคยกลับเหมือนเดิม การเลือกหนทางที่โง่เขลาคือการเลือกให้รุ่นต่อไปต้องมาเก็บเศษระเบิดที่เราทิ้งไว้ นี่คือความอับจนทางศีลธรรมที่ไม่ควรเกิดขึ้นในศตวรรษที่เรารู้ดีกว่าก่อน สุดท้ายนี้ ถ้าคุณโกรธ ถ้าคุณเจ็บปวด ลุกขึ้นมาเผชิญหน้ากับคนชักชวนให้ใช้คลัสเตอร์ด้วยข้อมูลและความจริง มากกว่าดาบและปากกาแห่งความเกลียดชัง จับพวกเขาออกมาเซ็นรับผิดชอบต่อสาธารณะให้ได้ ให้โลกได้เห็นว่าคำพูดไม่ได้ไร้ผล หากคำพูดจะทำร้ายประชาชนจริง ๆ เราต้องดึงมันออกมาในแสงสว่าง แล้วใช้กลยุทธ์ที่ทำให้ฝ่ายที่อยากจะใช้กำลัง รู้สึกว่าการเลือกนั้น แพงจนไม่คุ้มเสี่ยง หยุดก่อนจะสายเกินไป ไม่ใช่แค่อ้อนวอน แต่เป็นการประกาศว่า ถ้าความกล้าคือการดูแลประชาชน ความแข็งแกร่งที่แท้จริงไม่ใช่ระเบิดที่กระจายเศษระเบิดทั่วทุ่งนา แต่คือความกล้าที่จะพูดว่า เราจะไม่ทอดทิ้งลูกหลานของเราให้เป็นอนุสาวรีย์ของความโกรธ นี่แหละคือความดุดันที่ฉลาด และนี่คือความมันที่เราต้องการในสนามการเมือง มันทางยุทธศาสตร์ ไม่ใช่การเฉลิมฉลองการทำลายล้าง เขียนโดยเฮียเหลา นักวิเคราะห์ความมั่นคง นักเล่าเรื่องสนามชายแดน ผู้เสพยุทธศาสตร์สงครามเป็นอาหารเช้า อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ แล้วเรามาเจอกันใหม่ทุกเหตุการณ์ที่น่าสนใจ เฮีย Lao Song ร์ฟทุกข่าว สะเทือนทุกอารมณ์ สวัสดีครับ